อีทำนมโคแต่ว่าเพิ่งเคยทำกันก็เลยออกมาลูกเราทำดี
อื้อหือ
วันนี้เราจะมาทำขนมต้มกันนะคะ ตอนอยู่ใต้เขาเรียกว่าขนมโคใช่ไหมแต่พอมาอยู่ในภาคกลางอ่ะเขาเรียกว่าขนมต้ม
วัว
เออเป็นขนมต้มที่แบบว่าข้างในมันจะเป็นไส้หวานๆเหมือนกันแต่ว่าของภาคกลางอ่ะเขาจะใส่มะพร้าวแต่ว่าของภาคใต้อ่ะเขาจะใส่น้ำตาลแว่นเออหั่นเป็นชิ้นลงไปแล้วก็ไปต้มอย่างนี้ก็เดี๋ยวมาเริ่มส่วนผสมกันเลยดีกว่าเป็นส่วนผสมหลักง่ายๆนะคะที่มีอยู่ในบ้านแล้วก็หาซื้อได้อันนี้วัตถุดิบหลักสามอย่างเลยมีแค่แป้งข้าวเหนียวน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวขูดเท่านั้นเองค่ะถ้าเกิดเป็นขนมไทยอ่ะเราจะใช้น้ำตาลพวกนี้แต่ถ้าเกิดว่าที่บ้านใครมีน้ำตาลทรายแดงก็ใช้น้ำตาลทรายแดงแทนก็ได้นะคะมาเริ่มต้นเดี๋ยวให้เอิร์ธคลุกแป้งปั้นแป้งเป็นก้อน
เอาตัวเราไปคลุกเลยใช่ไหม
มันก็ขาวแย่เลยที่รักอ่ะพอใส่ถ้วยนู้นด้วยอ่ะอันนี้เก็บก่อนเดี๋ยวมันหกสีผสมอาหารบ้านสมใจอยากมีเยอะไม่ต้องห่วงเราก็จะเพิ่มสีสันของอาหารเข้าไปโดยการใส่สีเข้าไปด้วย
มีสองสีเหรอสีแดงกับสีน้ำเงิน
เพราะว่าสองสีนี้มันน่ากินอุ้ยเยอะตัวก็ค่อยๆเติมน้ำทำทีละสี
มือเขาก็ต้องเปื้อนหน่อยดิ
ใช่
พอไหม
อ่ะใส่ไปก่อนอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิด ที่อยากทำเพราะว่าวันก่อนไปกินที่งานแต่งบ้านเพื่อนเอิร์ธแล้วแบบเอ้ยอร่อยอ่ะอยากลองอ่ะ
อยากลองทำเอง
ใช่เคยทำนะจริงๆอะแต่ว่าใช่
อ้าวเคยทำ ใครสอน
ยายอ่ะ
ใช้เวลานานไหมเนี่ยทำขนมเนี่ย
เดี๋ยวถ้าไปตัดกระชับก็เหลือประมาณสามนาที <laughs> เอาดิเราจะทำขนมเนี้ยอยู่ที่เวลากี่นาทีดี
หนึ่งชั่วโมง
โอ้ยเยอะไปสิบห้า
เฮ้ยเยอะไปเหรอ
สิบห้านาทีก็เสร็จแล้วจะเคี่ยวน้ำตาลหรอ จะเคี่ยวไฟเบาๆรอละลายนะคะทำไปเรื่อยๆเออ
ทำไปเรื่อยๆ ลูกเดียวเลยได้ไหม อ่ะสีแดงถือว่าพอแล้วใช่ไหม
พอแล้วเอาไปนวดสีสีฟ้าต่อ
หนึ่งฝา
จึ๊บอืมถ้ามันแฉะไปก็ค่อยเติมแป้งเอาก็ได้ อืมน้ำตาลละลายแล้วแล้วเราจะใส่มะพร้าวลงไปเลย เนาะ
ถือว่ามันติดเต็มมือเลยอะ
ใส่แป้งเพิ่มอีกใส่แป้งเพิ่มอีกเปียกไปก็ใส่แป้งแห้งไปก็ใส่น้ำแค่นั้นแล้วอันนี้เห็นไหมคะเคี่ยวไปน้ำตาลเข้ากับมะพร้าวแล้ว
อ๋อที่มันเป็นไส้มันใช่ไหม
ใช่
เขาใช้น้ำตาลกับมะพร้าวแค่เนี้ยแต่เราคิดว่ามันมีอย่างอื่น
ใช่ บุญแล้วทูลหัวมีเมียเป็นคนใต้
<laughs> ต้องขาย ดูนะฮะ ไม่ใหญ่สอนมาตั้งเด็กเรื่องการทำขนมอะไม่เคยพลาดหรอก
ดูกางเกงอะเปื้อนไปหมดเออคลุกไป
ดูจากรูปก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าเคยทำไม่เคยทำ
ด้วยเนาะแล้วก็ อันนี้มาพักให้เย็นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปั้นอันนี้เป็นไส้นะคะจับขึ้นมา เออก้อนประมาณนั้นก็ได้ปั้นให้เป็นกลมๆอย่างนี้บีบ ออก ทำให้มันแบนๆ อุ๊ยน้ำเยอะไปอ่ะแป้งมันเหลวไม่งั้นพอเอาลงไปต้มอ่ะมันจะแตก
ได้อยู่
<laughs> มันเละไป
ทำไม ใส่แป้งใหม่ นี่เจ๊แพรจะมาบอกสูตรทำอาหารทำขนมหวานมัดใจผัว
ผัวใหม่
เออแบ่งกันเลยเขาแพ้สีแดงเออสีฟ้าดูซิว่าสีไหนจะสำเร็จ น่าจะได้แล้วแหละ
ขนมไข่เต่าก็ทำแบบนี้เนาะ
ไม่รู้
นี่ทำเป็นแผ่น เอาไส้โอ้ยตะเกาะเนาะเอาไส้ไว้ตรงกลางอย่างเงี้ยไม่ต้องยัดมากหรอกเพราะว่าเดี๋ยวไส้มันแตกเว้ยเนี่ยแป้งมันแฉะเกินมันจะมีความแตกต้องอุดให้หมดทุกรูเลยนะอย่าให้มันรั่วออกมานะกลมไหม กลมยัง
โอ้โหเนี่ยเคยทำมาเหรอ
เคยทำครั้งเดียวตอนเด็กๆแต่คือก็จำวิธีการทำมาตลอด
จำได้ขนาดนั้นเลย
อันนี้ตั้งน้ำรอเลย
พอได้อยู่วะของผมอะ
นั่นใส่ไส้แล้วเหรอ
ใส่แล้ว
<laughs> ทุกคนดูของเอิร์ธดิดูลูกของเอิร์ธ
ทำไมของผมของแพ้วอะไรเหมือน มันดูเป็นรูปมันร่างกว่ากันอันนี้มันได้อยู่นะของวันนี้ก็ไข่นกกระทาแล้วแหละใส่เลยไหม
ยัง
อันนี้คิดว่าอุดรอยรั่วดีอะ
<laughs>
ก็ถามเนี่ยหัวเราะทำไมเรา
กลัวรั่วเหรอเนี่ยถ้าเกิดว่าทำตั้งทิ้งไว้อย่างเงี้ยมันมันจะติดกับจาน เพราะฉะนั้นต้องหาน้ำมันมาทา ทาจานก่อนอ่าอ่าให้ดูเนี่ยลูกของแพลวไหนดูลูกของเอิร์ธให้คนดูดูเฮ้ยไหนไหน อันนี้คือ
เออเหมือนกันอยู่ขายอยู่ได้ของเอิร์ธขาย
ขนมไข่ไดโนเสาร์มั้งของเอิร์ธอะ
โอ้ย
อะไร
จับจุดได้แล้วแหละดูการทำให้มันกลมด้วย
ดูปั้นลูกใหญ่ขนาดนั้นไม่กลมก็บ้าแล้วแหละคือปั้นไปเถอะมันอาจจะไม่กลมขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวพอไปคลุกกับมะพร้าวมันก็เนียนไปเองอะ
นี่โคตรเป๊ะโคตรดี
มีไส้ยัง
อย่างเนียนสุดแค่นั้น
เอออ่ะอ่ะดูดูของเขาเป็นตัวอย่างอ่ะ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 
คือจะบอกนะทุกคนใครที่เอาไปทำกินนะ เวลาคลึงเนี่ยอย่าไปคลึงแรง
ไม่ได้
โอ้ยโกงเกินดู
ชม
อ้าว
ชมตัวเองก็ได้เนาะอย่างของแพลวเรียกเขาเรียกขนมต้มอย่างของเอิร์ธเรียกขนมอะไร
มุกเดิมๆขนมต้ม
ขนมอะไรอ่ะ
เกิดไม่เล่นไม่ใหญ่สอนมาแต่เด็กเลยคือจับจีบไม่เป็นนะจีบทั้งหกนะอะจริงก่อนที่จะปั้นเป็นกลมอะมันมีสูตรดูมือเฮอนิ้วชี้ต้องประจบกันให้เป็นดอกบัว
อืม
ย่อนเลยนะ
ย่อเออจะหย่อนก็หย่อน
เอ๊ะ
อุ้ยสีเหมือนโดเรมอนเลยอ่ะอันนี้ใส่เกลือด้วยมันจะได้แบบว่ามีความเค็มๆหน่อย
ดูก็รู้แล้วว่าเป็นผู้ชายทำขนมไทย
เดี๋ยวรอดูว่าลูกไหนมันจะลอยขึ้นมาก่อนนะ
ลูกของเอิร์ธน่าจะรอทีหลังอะ
<laughs>
มันหนักไง
เขาขายกันเท่าไหร่นะห้าลูกยี่สิบเอิร์ธขายลูกละยี่สิบลูกเดียวพอ
เฮ้ยไอ้ลูกใหญ่สุดของเอิร์ธจะลอยแล้ววะ
กล้าเนาะ
เอ้า
เอา
หม้อพังครับทุกคน
<laughs> ทำไมไม่ใช้ปลั๊กไฟที่มีมาตรฐานล่ะ
ปลั๊กมันหลวม อุ้ย น้ำร้อนนะว่ะ
เฮ้ยลอยแล้วว่ะของเอิร์ธนี่มันลอยหรือไม่ลอยวะมันใหญ่จัด
ลอยเลยเห็นไหมเห็นไหม
ดูไม่ออกเลย
รอให้มันลอยสักนิดนึงอย่าก่อนอย่าไปจับมันเออมันลอยแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะ
อยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรก็ทำขนมกินกันดีกว่านะคะไม่รู้อะของแพลวแพลวตักแล้วนะของแพลวลอยแล้ว ถ้ามันสุกแล้วมันจะลอยตัว หน้าตาดีสีมันเหมือนทับทิมกรอบอะ
คิดไปเอง
สีมันแดงไป
ให้คนดูเขาชมเขาเขาตัดสิน
ตักเองนะของตัวเองอะถ้างั้นอะ
อุ้ยลอยทุกลูกแล้วจริงไงเออนะ
ตักเองแล้วกันทั้งนั้นอะพูดมาก
นี่บ้านให้เนียนกริบ บ่อย แล้วเออเตอร์คลุกมันจะขนาดไหนวะเนี่ย
<laughs> อ่ะของเราเสร็จแล้วหนึ่งสวยอะเนี่ยสวยสวยมากสวยจึ้งแต่รอมันหายร้อนกว่านี้หน่อยเดี๋ยวกินให้ดูค่ะ <laughs> ดูดูลูกของเอิร์ธก่อนขอโทษนะโอ้โหเนี่ยกับหัวโดเรมอน
อืม โคตรตาสดูดีทุกลูกอ่ะจริงๆอ่ะทำแบบสองสีบ้างดิ
โอ้ยคลุกไม่ทันแล้ว
น่ากินใช่ไหมล่ะ
ร้อน
เป็นไงล่ะโคตรดี
พอไปคลุกแล้วจะเห็นอะไรไหม
อู้เอ้า สรุปได้กินทุกลูกเฉยไม่มีลูกไหนแตกเลย ทุกคนดู
เอานี้กรองแล้วน้ำออกกลิ่นพลาสติกที่ไหนละลายวะ
ปลั๊กไฟ
<laughs>
เฮ้ยกินพลาสติกละลายจริงวะปลั๊กไฟเราไหม้จ้ะทุกคน
เพราะว่ามันเป็นหม้อความร้อนไงเหมือน
โอ้โห อีกนิดเดียวคือ
มัน
อีกนิดเดียวคือไฟไหม้
ไฟไหม้กลางไลฟ์สด
อ่า <laughs> โหทุกคนผมจะกินให้ดูเลยดีกว่าหาว่าโกหกเลยให้ดูใกล้ๆ
เออเนี่ยเออก็ปั้นลูกเล็กๆได้ให้มันดูน่ากินเนี่ย
มันไม่น่ากินตรงไหนอะลูกแค่เนี้ยมันไม่น่ากินตรงไหนมันน่ากินมากเลยมันดูแบบ
อ่ะลูกไหนน่ากินกว่าระหว่างลูกเล็กกับลูกใหญ่
ใหญ่กว่านี้ก็ไข่แล้วแหละ ไข่ไก่มาเดี๋ยวเราจะมาลองฝีมือที่เราทำไปนะฮะ
อันนี้แหละลูกแรก กินแล้วนะ
อือ
อืม
เค็มเกลือ
<laughs>
กัดคำแรกเค็มละไส้กูก็ยังไม่โดน เค็มเกลือไปที่รักเอาออกหน่อย อือหือก็ไม่โดนไส้อีก
หนาชิบหาย
ลองกินดิ
ไม่
ขนมต้มทำเองทุกคน เด็ดมาก
หมายถึงขนม
เมียผมเนี่ย พอใจไหม
กินได้เค็มนิดนึง
มากแต่ได้อยู่ถือว่าทำครั้งแรกทำครั้งแรกในรอบสี่ขวบนะจากที่แพรเคยทำมาตอนสี่ขวบที่แล้วลูกนี้เขาอยากกินตรงที่อยู่มาครับ
เดี๋ยวจะดูใกล้ๆลูกนี้ของเอิร์ธไหนแหวก <laughs> แหวกไม่ออกขอโทษนะ
อ้าว ปั้นแป้งดี
อือหือ ไหนนมไม่ได้รสเขาทำใหญ่วะอีทำนมโคแต่วะเพิ่งเคยทำกันก็เลยออกมาลูกเขาทำดี ไอ้ลูกย่ายอะของเอิร์ธแต่ว่าลูกน้อยเนี่ยของนุยอืมโอเคค่ะทุกคนงั้นพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
พอใจแล้ว พอใจแล้วเหรอ
ผมจะอยากแล้ว